ฉันน่ะ ก็คือ โค้ชใหม่ของนายยังไงล่ะ
OverTopup สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่มี refund มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนและที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่า ห้า ปีไม่มีประวัติลูกค้าเคยโดนโกง เติมง่ายๆเพียงแค่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็เติมได้นะครับไปจัดกันเลยครับผม Let's go.
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวโค้ชใหม่กันนะครับผมก็คือ เดี๋ยวผมเดี๋ยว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 ขออนุญาตเลื่อนความหล่อของผมออกไปจากหน้าจอก่อนนะครับเดี๋ยวทุกคนจะ เรียกว่าใจละลายนะครับใจละลายหรือว่าหมั่นไส้ก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมขอเลื่อนลงไปนิดนึงครับ ให้ไปอยู่ในมุมที่เขาหล่อที่สุดแล้วกันนะครับ อืมนะครับเสียเวลามามากพอแล้วนะครับ ก็สำหรับโค้ชคาเบล คาเปโลนะครับโค้ชตัวนี้นะครับผมเป็นโค้ชที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้นะครับเป็นโค้ชสองสไตล์นะครับแปดสิบเก้าทั้งคู่นะครับเป็นสไตล์ long ball counter แล้วก็ long ball อ่ะแล้วก็ long ball เฉยๆนะครับไม่มีเคาน์เตอร์นะครับซึ่งสองสไตล์นี้มันก็คล้ายๆกันนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าสไตล์มันจะต่างกันมากน้อยขนาดไหนเนาะก็ยังไม่เห็นภาพสักเท่าไหร่ก็โค้ชตัวนี้นะครับเป็นโค้ชที่ค่อนข้างเก่ามากๆนะครับถ้านับจากปัจจุบันไปนี่น่าจะยี่สิบ เดี๋ยวนะตอนนี้สองพันยี่สิบห้าใช่ไหม สองพันยี่สิบห้านี่เก้า เกือบสามสิบปีอะทุกคน ใช่ไหมน่าจะเกือบสามสิบนะ เฮ้ยสามสิบสองว่าสามสิบสามปีที่แล้วนะครับ คือผมยังไม่เกิดเลยทุกคนโค้ชเนี่ยโค้ชคนนี้สามสิบสามปีที่แล้วนะครับผมก็คุเมซีมิลานนะครับปีศาจแดงดำน่าจะเป็นในช่วงที่สามทหารเสือโลดแล่นอยู่นะครับก็สำหรับโค้ชคนนี้นะครับผมมี link-up พิเศษของเขามาด้วยนะครับเรามาดู booster ก่อนนะ link-up เนี่ยผมอธิบายให้ฟังแน่นอนว่า ใช้ยังไงแล้วก็ดีไม่ดีนะครับเดี๋ยวไปดูรีวิวกันด้วยนะครับผมมา วันนี้ก็ดูความหล่อไปด้วยนะกันนะครับก็คือแบบ อยากโชว์ความหล่อครับผม <laughs> มันเขินว่ะเออก็เป็นไงทุกคนก่อนหน้านี้ผมจะหน้าบวมๆอ้วนๆหน่อยนะตอนนี้ก็ลดน้ำหนักมาได้ประมาณ เจ็ดแปด โลแล้วนะครับก็ก็คือแบบมีกล้ามอ่ะทุกคน ขอแอคนิดนึงนะครับ สำหรับ booster นะครับผมก็เป็น finishing กับ defensive awareness นะครับผมซึ่ง ยิงอ่าบวกยิงครับยิงคมแล้วก็บวกเกมรับนะครับสำหรับผมมองว่า มันมันใช้ได้นะครับมัน boost ถือว่าสวยเลยนะครับเพราะว่า boost กองหน้าหนึ่ง boost boost กองหลังหนึ่ง boost นะครับก็คือ ค่อนข้างครบเครื่องนะมันได้ทั้งทั้งสนามเลยถ้าเกิดว่าเป็นสมมุติว่าถ้าเป็นโค้ชของเบเคนเมาเออร์ บวกยิงหนักแล้วก็บวกจบสกอร์ใช่ไหม น่าจะใช่นะยิงหนักกับยิงคมนะครับซึ่งกองหลังมันจะไม่ได้อะไรเลยนะครับอันนี้บวกยิงคมนะครับก็จะได้กองหน้าบวก defensive ก็จะได้กองหลังนะครับก็คือได้อย่างละหนึ่งก็ถือว่าแบ่งกันไปคนละครึ่งนะครับก็ สำหรับผมมองว่าคุ้มนะครับ boost ตัวนี้โอเคเลยเยี่ยมนะครับก็ มันไม่จำเป็นต้องบวกไปกองหน้าล้วนก็ได้นะครับก็อันนี้สำหรับผมผมว่าโอเคแล้วนะครับ booster ตรงตรงสายสำหรับผมนะโอเคนะครับส่วน Link-Up นะครับผม Link-Up ของเขาเนี่ย ก็คือมันจะมี key man ที่เป็น ซี เอฟ นะครับผมแล้วก็จะเป็นอ่า centerpiece นะครับ center Centerpiece เนี่ยจะเป็นตัวคอยจ่ายบอลให้ key man วิ่งนะครับให้ key man เข้าทำนะครับซึ่งมาผมจะอธิบายก่อนนะครับว่าการที่ Link-Up จะแสดงประสิทธิภาพเนี่ยก็คือ ตัว key man เนี่ยนะครับผมจะวิ่งก็ต่อเมื่อ centerpiece อะ ดี เอ็ม เอฟ ที่เป็นสไตล์ Orchestrator นะครับอยู่ในแดนของเราเองนะครับก็คือ ตัว ดี เอ็ม เอฟ ฝั่งเราอ่ะต้องอยู่ในแดนของเรานะครับครึ่งสนามฝั่งเรานะครับถึงจะทำให้ Link-Up ตัว key man ที่เป็น ซี เอฟ สไตล์ Goal Poacher นะครับวิ่งหาช่องมันก็จะขยับมันจะยกมืออย่างนี้นะครับยกมือแล้วก็เริ่มขยับแซงกองหลังขึ้นไปถ้าเราแทงช่องทะลุนะครับมันก็จะทะลุไปเลยถ้าเรายกทะลุมันก็ทะลุไปเลยนะครับซึ่งเนี่ยตรงเนี้ย มันคือ key man สำหรับ ตัว Link-Up สองคนนี้นะครับก็คือโรนอ่าถ้าผมใช้โรนัลโดเล่น Goal Poacher นะครับก็จะเป็น key man ของ right guard นะครับ right guard ที่เป็น Orchestrator ตัวล่าสุดนะครับก็จะจ่ายบอลทะลุช่องหากันดีขึ้นแล้วก็จับทำให้โรนัลโดเนี่ยได้ buff first touch ดีขึ้นนะครับจบสกอร์ดีขึ้นหาช่องดีขึ้นนะครับผมก็จะเหมือนเป็น Visionary Pass ขั้นอัปเกรดนะครับนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับว่ามันจะแสดงผลขนาดไหนเนาะแต่ว่า ก็อธิบายให้ฟังว่าประมาณว่า เราต้องให้ ดี เอ็ม เอฟ เราได้บอลในแดนของเราเองเท่านั้นนะครับ ตัวกองหน้ามันถึงจะวิ่ง link-up มันถึงจะทำงานนะครับแล้วเราก็แทงช่องภาคพื้นหรือว่าจะยกข้ามหัวก็ได้นะครับมันก็ จะเป็น key man ของ link-up ของโค้ชตัวนี้นะครับผมก็อาจไม่งงหรอกนะผมพยายามอธิบายให้มันเข้าใจง่ายที่สุดอ่ะอาจจะยิ่งเข้าใจยิ่งอธิบายยิ่งงงนะครับ <laughs> อ้าวชิบหายแล้ววันนั้นผมปรับแผนไปใหม่เดี๋ยวผมเซตแผนใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ ผมตั้งแผนเป็นแบบนี้ไว้ แล้วก็ให้โดเล่นตรงกลางนะครับแล้วก็คนอื่นออกด้านข้างนะเป็นหน้าสามนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะให้มันขึ้นไปสูงนิดนึง อ่ะอยู่เท่านี้ เดี๋ยวนะ วางไว้นิดนึง จริงๆแล้วนะครับผมมันก็ ถ้าเราเราติด link-up อย่างเดียวนะครับผมพูดเลยแพ้แน่นอนโอกาสแพ้สูงมากเพราะว่าเราจะจ่ายแต่ตัว link-up นะครับ เพราะผมก็เป็นนะครับ โอเคขยับให้มันอยู่ตรงกลางนิดนึงโอเคผมแผนผมก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ผมจะตั้งโค้ชแบบ counter target กองหน้าไว้หมดเลยนะครับจริงๆ link-up ถ้าอยากให้ไลท์การ์ดอ่ะมันอยู่ในแดนเตียงบ่อยๆก็ตั้ง deep line นะครับแต่ผมไม่ตั้งนะครับผมก็คิดว่ามันยังไงมันก็ลงมาอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับโค้ชเนาะ boost สวยนะครับแล้วก็ มี link-up key man กับ centerpiece ที่ตัวจ่ายบอลนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูใน rank กันนะครับว่า link-up ของโค้ชตัวนี้แล้วก็โค้ชตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูใน rank กันดีกว่าครับผมไปครับ let's go ครับผมลุยเลยกดออกมาเข้า rank ไปเลยครับ อันนี้ก็ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ rank Division หนึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะตึงขนาดไหนเนาะผมคัดช็อตไปตอนที่ เจอเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าอาจจะเล่นหลายเกมนิดนึงนะครับไปครับ let's go Division หนึ่งนะครับผมจริงๆแล้วอ่ะโค้ชตัวนี้ผมลองเล่นไปสามเกมแล้วนะครับคือผมอัดคลิปไปแล้วรอบนึง แต่ว่าเสียงไมค์มันเบามากนะครับผมกลัวว่าคลิปคนดูจะไม่ได้ยินผมก็เลยต้องอัดใหม่นะครับอันนี้คือความทุ่มเทที่ผมมามอบให้ทุกคนนะ คือแบบ ผมก็เฟลนะทุกคนแต่ว่าผมกลัวทุกคนไม่ได้ยินมากกว่าก็เลยคิดว่า อัดใหม่ก็คงไม่เป็นไรนะครับก็คงโอเค ผมไหวนะครับ ไปตัวนี้ลงต่ำนิดนึงครับ โอเคนะครับผมจะได้ช่วยปั้นโรนลโดไปด้วยนะครับสำหรับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ ก็เจอกับแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับของเราเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับก็สลับกันไปนะครับมากดเลยแล้วกันครับไม่รีรอไม่รอช้านะครับผมว่าเรามาดูกันนะว่าเกมนี้เราจะสามารถ เอาชนะได้ไหมนะครับ แล้ว link-up ของเราจะแสดงผลขนาดไหนนะครับผม คนดูอาจจะสงสัยนะครับทำไมอยู่ๆผมก็มาเปิดกล้องนะครับเพราะว่าผมเพิ่งจัดไมค์มาใหม่นะครับโอ้โหไมค์ตัวนี้นะฮะ Hyper นะครับผม Double Cash นะครับตัวนี้ มามันจะช่วยดูดซับเสียงในการอัดคลิปได้ดีนะครับจะไม่ต้องใส่หูฟังมันไม่ดังก็แก๊กก็แก๊กด้วยนะครับก็ใครอยากได้หรือใครกำลังเริ่มคิดจะทำ stream นะอยากได้ไมค์แบบผมก็เดี๋ยวปักหมุดไว้ตะกร้าด้านล่างนะครับผมในในคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวไป กดสั่งตามหมุดได้นะครับผมชิวๆครับผมไป let's go ครับไปดูคลิปกันต่อฮะ
มาครับผมเกม แรกครับ
What a scene we have here.
ก็
There's a real expectant buzz in the stadium and the players on the pitch are raring to go.
ถ้าเกิด เสียง ลำโพงผมไมค์ผม ดังไปแล้ว ก็เสียงเกมเบาไปนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า เพิ่งจะเริ่มมาทำในคอมนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ผมเริ่มมีปัญหาอัด
Expectations and decibels both rising fast here.
จากจอโทรศัพท์ยากขึ้นนะ ครับก็เลย
Things are heating up.
ทำในคอมให้มันจบๆไปนะครับจะได้โชว์ความหล่อผมด้วยนะครับผมเออนะฮะมาครับผมเริ่มเกมครับฝั่งเขาเริ่มเคลียร์ก่อนครับจัดไปครับเวรี่เบียดไม่เข้าครับเวรี่แข็งอย่างหินนะ
And it's Roberto Carlos.
จังหวะนี้ยังไงครับไหลกาดดักไม่ได้ครับอุ้ยเราคูเป็นเอ็มบัปเป้หลุดมาลูกนี้โอ้โหเซฟว่ะโอ้โห ใจ
Call inspired goalkeeping.
ใจเต้นตุบตับตุบตับนะครับผม
Mbappe actually didn't do an awful lot wrong, to be honest.
เกือบโดน ไปก่อนเลยครับโอ้โหจังหวะทักทายลูกนี้ครับ
มาผู้ตั้งเตะครับเป็นโรเบโตคาร์ลอสนะ จะดักนะ เวลาอ่าฟันไดน่าจะดักอยู่ เปิดมา
They've played it short.
โหเล่นสั้นว่ะ
And this is Marquis.
สปาร์คหยอดลูกนี้โดนนี่
Oh, Manchester United!
โอ้โหโดนลูกสูตรครับง่ายง่ายเลยลูกนี้
Suddenly to life.
โอ้ย อะไรครับเนี่ยผมยังไม่ได้ได้โดนบอลเลยอ่ะ
Well, talking about that's how you start a football match.
มาครับโรนโดครับ มันต้องมันต้องให้บอลถึงไร้กาดนะครับตรงในในโซนที่
Milan are already chasing the game.
ไร้กาดอยู่นะ
They didn't envisage that.
มันโดนบีบว่ะเขาไม่ให้ไร้กาดผมได้บอลเลย ปึ๊บ โรนโด แม่งผิดตัว โอ้ยแล้วประตูเขาใครวะเนี่ยไม่ออกมาไกลยังไง
Oh, he's
อย่างนี้โดน นะ
very well to take that back.
อย่างนี้โดนนะออกมาไกลขนาดนี้
And here's Cristiano Ronaldo.
ข้ามมาอยู่นี่ คืนโดโด
Oh, it's a promising build-up, this.
หมุน double touch ก็ได้ยิงลูกนี้
Oh!
ใครว่าเหนียวจังแต่เมื่อกี้นี้ถ้าหมากเซเทิร์นผมว่าน่าจะเปิดมุมมากกว่านี้นะครับ
That was superb! Cristiano Ronaldo is offering a wry smile there.
ประตูเขาก็เซฟ ไป มาครับผมเปิดลูกสูตรใส่ผมเหรอ ได้ดีได้ด
They know they've got a height advantage, and it's time for them to use it.
ี ผมว่าเขาต้อง ระแวงตรงกลางนะเพราะว่าเขา เล่นลูกสูตรตรงกลางใส่ผมมาก่อน ปึ๊บยกมาโรนโดอุ้ยมันบังได้
Schneider plays it short.
โอ้ยเสียบด้วยจาน โรนโด
Oh, he's been caught napping.
โอ้โห บันไลแล้วบันไลแล้วบันไลแล้วไวกว่า ได้อยู่ครับมาดินี่ ไหลกัด
Rijkaard.
จ่ายโรนโดครับอันนี้ไม่ติด link up นะครับนักเตะก็เลยไม่วิ่งยกมือนะครับ
And here's Cristiano Ronaldo.
กระชาก acceleration burst ครับ
Del Piero.
โอ้โห โดนเหลี่ยมคาร์ลอสเข้าไปลูกนี้ไปไม่เป็น สวยไลกัด
Just about came out on top, but they were certainly tested.
คือ ไลกัดครับ จ่ายมาที่ โอ้โห ติด ว่ะ
Milan are behind here, despite their domination of possession.
แล้วโดนสวนขึ้นมาครับลูกนี้ โยนยาวก็ตัด ได้ครับ
What a key interception. Well, quality clearly deserted him at the crucial moment.
ไลกัด โรนัลโดขอแล้ว
Encouraging pass with an intelligent run,
โรนัลโด first touch สวย
the pass
บังอยู่ turn ผลักเข้าในไม่ได้ว่ะ
pace. He's shifting through the gears here.
แต่ว่าโรนัลโดมันช้านะครับมันก็เลยโดนแย่งครับโดนเบียด
Diesel. Passes coming off in quick succession here.
แต่หมุนเมื่อกี้นี้ก็หมุนไม่ได้เหลี่ยมเท่าไหร่นะครับ
Oh, well played, well sorted out.
สวย บังอยู่
Milan are really in a position where
บังไว้ หมุนหนี
patience and prudence will serve them best.
โรนัลโด โอ้โหแม่งโรนัล โดขอแต่ใจผิดตัวว่ะ
Time's on their side. Roberto Carlos.
link up นะครับผมมันก็จะถ้าเกิดไร้กาดได้
We're seeing some really good pressure being applied here, Peter.
บอลในแดนตัว เองนะครับมัน จะ วิ่งหาช่องทันทีนะครับบิด curler โอ้โหลูกพุ่งอย่างกับไฟนะ ครับ
Now that has posed
คือ
awkward questions.
พี่แกก็ยิงไกล
Oh, lovely strike to give it some, some extra whip.
เกินนะครับ วีเอลี่นะ ฮะ แต่ก็เกือบเกือบสามเหลี่ยมเหมือนกันนะทุกคนเกือบได้อยู่นะเกือบได้นะ โรนลโดอยู่ไหนฝากบอลหน่อยเพื่อน แต่ให้โบโดหม่งตั้งกลับมานะครับ โอ้โหลึกไปเลยครับคานาวาโร่ฮะ
Vieri is onto it in a flash.
สวย
Cannavaro.
คืน วิ่งขึ้นมา
It's Thuram.
ช่องนี้
Ball played for Rijkaard.
แทงช่องให้โร นัลโด
Threads one in. Oh, nicely intercepted.
ก็เน้นไปนิดนึงนะครับก็ปั้นอ่ะ ก็คือจะโชว์
It's De Bruyne.
link up นะครับ
Milan truly have
แต่ว่าจังหวะสวนกลับน่าจะเห็นมากกว่านี้นะครับ
no need to reassess at half time.
สวยวิล่ะ โอ้โหจ่ายติดวิลี่ปั่นไหมเนี่ย น่าจะอัพยิงมาเยอะนะครับตัวนี้
Manchester United
ปั่นอย่างเดียวเลยพ ลิกมาสวยนะโดน
have it back and can go again. Rijkaard.
ยกยาวขึ้นมา เอ้าเสียบ เลยอ่ะ
Taken out, that'll be a foul.
ใบแดงนี่เรียบร้อย
Over.
เรียบร้อยครับอยู่ๆก็เสียบอะไรของแกวะนะ
Manchester United are down to ten men.
แล้วผมมีเวลาด้วยเดี๋ยวผมผมขออนุญาตเลิก link up ปั๊บแป๊บหนึ่งครับคือเล่นปกติมันก็ได้นะแต่ผมติด link up ไปแล้วไงก็คือแบบจะปั้นอย่างเดียวนะครับ
Turan.
มาสวย
And it's right.
โรนลโดขยับแล้วยกสวยหลุดแน่นอนหลุดแน่นอนเพื่อทำลูกนี้แล้วซัดเสาแรก link up ดิวะมาดิ สู้ นะผมพื้นที่จำกัดนะครับสู้สู้มากไม่ได้นะครับเดี๋ยวโต๊ะพัง
Very welcome relief. Now let's see who's got what it takes to seize the initiative from here.
สวย เห็นไหมโรนลโด วิ่งลงมาต่ำก่อนไว้ทุกคน แล้วมันก็วิ่งขึ้นไปใหม่นะเป็น link up นะครับ
So, so smooth.
หยอดอย่างสวยอะ่ะ
A signature finish. Just the sort of forward pass he's been looking for.
เฮ้ยไม่เข้าเบล อะไรอะไร
Very telling.
ปึ๊บ คืน โอเคผมจบครึ่งแรกไปก่อน ครับ
First half is done.
ถือว่าผมได้โชว์ประสิทธิภาพ link up
Glass is either half full or half empty.
นะครับผม เห็นนะเห็นทุกคน เห็นเหมือนผมไหมว่าโรนล
Neither side
โด
truly to impose themselves,
มันเคลื่อนลงมาก่อนมันถอยลงมาปึ๊บ
and it's level pegging at half.
แล้วจังหวะมันวิ่งสอดเรายกเรียบร้อยเลย ครับ first touch แบบแปะแล้วบอลมันพุ่งไปข้างหน้านะ
Neither club compared with your expectations. Manager should be pretty happy that his side managed to come in on
มันพุ่ง แบบ ได้เปรียบอะนะครับผมมันพาบอลได้เปรียบนะ
going a little against them, but they
ฝั่งตรงข้ามเขามีกองหลังวิ่งเร็วนะครับก็จะ
equaliser. And I think we're in for an exciting second half.
ค่อนข้างที่จะ โดนสกัดง่ายนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันจันทร์นะครับผมเดี๋ยวเจอเนต้าผมแน่นะครับผมเอาแน่วันจันทร์น่ะ
Minutes. Certainly. Substitution for Manchester
เนต้าผมชอบอยู่นะแต่ว่าผมไม่มีสักร่างเลยนะครับ
twenty-one.
สวยครับโรนโดอันนี้ผมกดให้เขาวิ่งไปนะ link up จะไม่แสดงผลนะครับเพราะมันวิ่งตามที่เราสั่งนะครับ
Piero.
มาผมเลิก link up แป๊บหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวขอยิงลูกนี้ก่อนนะ
It's Cristiano Ronaldo.
สวย turn หนี
This is Ronaldo, and he's lost his
โอ้ โห turn หลุดแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีมุมครับ
Adams
โดนสวนมาลูกนี้ครับ
his corner stubbornly, stood up
ยังไงฮะ
well to his man.
สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ ตัดยาวขึ้นมาให้เบอริงแฮมครับเปิดมงหนีเวลี่อยู่
Can latch onto this. Bellingham receives it in a wide position.
หน้า หมุนหนี อืมเตะอัดออกไปครับสวย
Oh, that is asking for trouble.
โอเค จ่ายมาลูกนี้โอเคครับ
Schneider.
พักมาลูกนี้ครับผม
Rijkaard.
โรนลโดวิ่งจ่ายยาวลูกนี้
Ball.
ถึง <laughs> แม่งมงได้ว่ะ
Gets over and intercepts.
จังหวะเคลื่อนมันก็โอเคอยู่นะแต่ว่ามันไกลไปนะครับมันก็เลยทำให้กองหลังเขาดักได้นะครับ หมุนหนีครับคลองมา
Rijkaard, who does have an assist to his name.
ขยับแล้วโอ้โห
He's having nicked away.
เขารู้นะครับว่าเราจะโยน link up นะครับเขาก็จะดักแล้ว ทีเนี้ย เขาจะเข้าเขาจะเข้าตัว right guard ผมสองคนนะครับอันนี้น่าจะจับ right guard ผมนะถ้าถ้าพอผมคิดเท่าที่ผมคิดนะ right guard ผมอาจจะโดนจับ marking ได้นะครับ แต่ว่าผมจะหลอก เหมือนจะเล่น right guard แต่ผมไม่เล่นผมจะไม่ผมจะจ่ายแทง one two แบบปกตินะครับจะไม่ link up นะครับรอบนี้
Manchester United.
คือลูกแรกอะได้เห็นแล้วว่าการ link up มันเป็นยังไงเนาะก็ก็ถือว่าโอเคแล้วโอ้เชี่ย
It's definitely not his best.
ขยับเหมือนจะได้บอลนะแต่ไม่ได้เฉย นะครับ
It's a decent ball.
บิดแน่นอนครับส่งบิดมาอีกตัวหนึ่งนะ
Now it's Bellingham.
โยใจเย็นเพื่อน
Bellingham with the delivery. Goal!
โรนลโดอยู่ไหนครับฝากรับบอลให้หน่อยสวยแปะมา
Very, very good. You can't ask for much more than that.
โอ้ติดอดัม หมุน
Rijkaard.
โรนลโดขยับ หลุดดิหลุดดิโอ้โห
Can they get him away? That's well seen too.
มันถ้าเป็นหลอดม่วงมันหลุดยากนะครับมันไม่ค่อยหลุดนะหลอดม่วง แทงทะลุมาวินนี้แซงวินนี้วิ่งแซงวินนี้โดน ชาร์จ
Side of goal.
วินนี้ double touch หลบแล้วตีดลูกนี้
Goal! Milan! And the
ท่านี้คือของใครครับ
well and truly turned on its head.
มาคัสแรดฟอร์ดนะครับผมนี่สำเนียงภาษาอังกฤษว่านะแต่อ่านผิดอ่านถูกอยู่เลยกูเนี่ย
Composure. Ah, that's just clever.
มีสำนงสำเนียง ครับ
Made the keeper think he was going one way, only to outfox him by going the other.
โจโคพาเมอร์ ครับเฮ้ยมันบิดนะเนี่ย
Very nice.
สวย ฝากครับ
Into the lead.
โรนลโดไปแล้ว
Run.
This is
หลุดดิหลุดดิ link up ดิว่า
one on one. Foul and a free kick in a very dangerous area.
โอ้โห
Red
โหจาน
is red.
ไม่เอาอะไรแล้ว
So seemingly that was deemed a denial of a clear goal-scoring opportunity.
โอ้ ดูแม่งไม่เอาอะไรแล้วว่ะ โอ้โหเกินไปว่ะเพื่อนบางที
Yes, certainly he knew exactly what he was doing and he had to go with the risk.
อะ มีเท้าซ้ายเปล่าวะ ไม่มีครับแต่โรนลโดมอยู่ไหน
It's appetizing, well-read shooting range.
ไปเดลดี กว่าเดลดีกว่า
Well,
อืม เกเรชิบเป่งเลยทุกคน
that's great set-piece prowess. I think you know what's coming, but stopping it, another matter.
ขยับมาครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้แล้วกันเฮ้ยไกลไป เฮ้ยดึงลงดิ โอ้โหเรียบร้อย ติดอยู่
Piero!
ดึง ไกลไปหน่อยอะเมื่อกี้นี้
And he gets in in a hurry.
ข้ามฟากโอ้โหได้อยู่ชิบหายละแม่งโดนดัก
They may end up with some regret with this tactic, but you have to...
แต่มัน โดนใบแดงสองตัวแล้วนะ เฮ้ยเชี่ยซอนไว้จัด
He'll win.
โดนดิโดนดิเลี้ยงไปไหนอะเลี้ยงไปไหนอะ อ้าวอย่างนี้โดนกู link up อีกดิ
Show here, but ultimately there was
หลอกหลอกหลอกว้ายโดนหลอกแทงหลุดนะเนี่ยเดวอะหลุดนะเนี่ยหลุดนะเนี่ยหลุดนะเนี่ย
through.
มันเสียบแน่
Picked his way through.
มันเสียบแน่เอ้ยโดนกูโอ้ย รู้ทันมันเสียบแต่กูก็ยังเอาไม่อยู่
Emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on.
ขึ้น สวย โดนหลุด โดนหลุดไป
Well read, nice interception.
เอ้ย เอ้ยอ้าวเรียบร้อยอย่างนี้พี่โดสวนสนามอย่างนี้เอาเสียบดิเสียบดิว่าเฮ้ยโด ทีหนึ่ง โห
Referee's had a good look and
จะจ่อพี่โดโอ้แม่งเกือบถ้าผมโดนซอนไปลูกนั้นผมน่าแม่งโดนอุดแน่ๆนะครับ
Corner Number two then.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตรงนี้ยอมไม่ได้ครับเสียไม่ได้ครับมาลูกนี้ หยอดเข้าหัวเน้นเน้น
Right in!
โอ้โหมันเฉียวไปนิดเดียวครับ
Oh, he's got that completely right.
ลงหัวแล้วนะโอ้โหโค้ชผมเครียดเลยนะครับ โค้ชเครียดเลยอ่ะผมก็เครียดเหมือนกันแม่งเสียบกูไม่เอาอะไรเลยใบแดงสองใบ โอ้โหแม่งเอ้ยมันก็หัวร้อนเกินไปพี่ชายบางทีอ่ะ ผมแค่ link up เองอ่ะโอ้โห สวย จับมาตรงนี้โอ้โหโดแม่งโล่งไปในนี่เลยหมุนหนี
This is Ronaldo.
เชี่ย ไวว่ะ ทีนี้แหละตัวมันหายไปสองตัวเกมหน้า
But now it's
มึงหาคนอื่นมาเปลี่ยนเถอะ
waiting for the whistle.
สวยครับ
Played into space out wide.
นี้เก็บไม่ยาก ครับ แล้วมันมันหายไปสองตัวนะเราเล่นง่ายนะครับแต่ว่าผมว่ามันมันทำให้ผมน่าเบื่อ
Counter here. And this is Sneijder.
แทงไบโด
Tries to play it through. And the shot.
อืมโดนในลูกนี้
Chance!
มึงจะยิงเข้าเมื่อไหร่เนี่ยพี่โดโอ้โหก็ได้แค่สองลูกนะครับ
More. The whistle has gone.
ก็ เขาหัวร้อนแล้วนะครับเขาเสียบผมยับเลยทุกคน
They are pumped. Boy, they're pumped.
เกมนี้ก็
Earned through the
link up นะครับสองลูกเลยนะที่เห็นที่เห็นนะครับมันวิ่งสวนขึ้นอย่างสวยนะครับโรนโดกับไหมไลกาด
Cristiano
assist โรนโด ยิงนะครับ
picking up the man of the match award.
โอ้โห แจ๋วอ่ะโค้ชตัวนี้แจ่มทุกคนจัดเลยผมว่าแจ๋วเลยอ่ะ link up อันเนี้ย ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปรีวิว link up นะครับผมก็มันมัน support ดีเนาะการโยนข้ามฟากอะไรพวกนี้นะครับผมก็ รู้สึกว่ามันจะเป็น meta ใหม่ละเริ่มมีการ link up เริ่มมีการประสานแดนหน้าแดนกลางนะครับที่ผมว่าน่าจะโกงเลยนะผมคิดว่าน่าจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ link กับ ซี เอฟ นะแล้วก็ในแดนฝั่งตรงข้ามนะครับผมว่าอันนี้จะโกงกว่าอันนี้มันจะค่อนข้างที่แบบ first touch นิดหนึ่งนะครับคือมันมันแทงหลุดก็จริงอะแต่ว่า มันจับบอลแล้วไม่ได้เปรียบนะครับ <laughs> ผมท้อมากเลยโรนโดแม่งจับบอลลงแต่ละลูกไอ้เหี้ยบอลเข้าทางเขาหมดเลย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ link up นะครับผมก็ ฝากด้วยกันครับชอบกดไลค์ subscribe ผมด้วยแล้วกันในวันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับผม